โจมตีเป็ดน้อย เฮ้ย ฟันไปหนึ่งทีโดนไป72ไบรอันดับอนาถ สวัสดีครับคุณอยู่กับผม lightkira Channel หรือลุงหนึ่งหรือลุงไครวยนั่นแหละวันนี้เราอยู่กับเกม ไบรอัน ผจญภัยหรือ Brian's Adventures Demo อีกเช่นเคยฮะวันนี้มัน part ที่ 2 กันแล้วเป็นเกมหัวร้อนแห่งปี 2017 ที่ผมยกให้ ซึ่งคราวก่อนนะที่น้องๆแนะนำมาบอกว่าลุงที่ลุงติดตรงไอ้แพะใช่ไหมแพะพิฆาตอะไรเนี่ยอ้อมบ้านสิลุง ลุงไปเช็คไปแล้วฮะนั่นคือ patch เก่าฮะ patch ใหม่มันอ้อมไม่ได้หรืออ้อมได้เดี๋ยวเราไปดูกันฮะโอเคเราไปดูต่อกันเลยจากของเดิมที่เราค้างกันไว้ ทีเนี้ยน้องๆบอกว่าลุงครับไปอ้อมด้านหลังมันมีที่อ้อม เฮ้ยไปได้เหรอตรงนี้เฮ้ยเดี๋ยว เอ้านี่ไง เอ้า <laughs> โอ้โหไปได้เหรอตรงหญ้าโอ้โหผมนึกว่าไปไม่ได้ปะโถดูดิโอ้โหนี่ไงนี่ไงโอ้โหกูโง่ตั้งนาน ผมง่วงนานมากครับผมคิดว่ากดชิปไปช้าๆนี่ไงฮะ โอ้โหอ้าว เดี๋ยวหลานอย่าเพิ่งไป เอ๊ะ ลุงลืมให้ของอีกอย่างหนึ่งเดินมาหาลุงที แฮ่ รู้ อย่าเพิ่งไปหาลุงก่อนครับอ้อมไปครับผมรู้เดี๋ยวมันเอากูอีกแน่ไอ้แพะเนี่ย เอากูอีกแน่นอน มาแล้วรอแล้ว พอดีลุงได้ของดีมาจาก บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว มันอาจจะช่วยเหลือเจ้าได้ในอนาคต เอ้านี่ ได้รับยาพิเศษ ไปที่สิ่งของเพื่อใช้งานสิ่งต่างๆ ทีนี้ก็ไม่มีอะไรจริงๆแล้วแต่ถ้าปลอดภัยนะหลาน bye bye จุ๊บจุ๊บมีจุ๊บจุ๊บด้วยเว้ย โอเคเดี๋ยวเราไปดูของกันนะ สิ่งของนี่ไงเรามีแล้วฮะยาที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษหลายชั่วรุ่นมันอาจทำให้ผู้รับประทานแข็งแกร่งไร้เทียมทานเฮ้ย เจ๋งว่ะเจ๋งว่ะเฮ้ย ลืมกู ลืมว่ามันยังจะโมโหร้อนหัวร้อนมาจากไหนมาเนี่ย จะไปเอาของกับลุงลืมมันต้องอ้อมอีกรอบนึง ไป มือลั่น <laughs> ไปครับได้ของแล้วมา ร้อย bye bye ได้ bye bye ได้เย้ออกมาได้แล้วเว้ย แผนที่โลก เอาละงานนี้ได้มาช่วยเจ้าหญิงกันแล้วล่ะพวกเราลุยกัน จุด checkpoint เฮ้ยที่นี่มันอะไรกันเนี่ย เดี๋ยวบางครั้งป้ายตามสถานที่ต่างๆอาจบอกใบ้หรือช่วยเหลือไม่มากก็น้อย เอ๊ะ เดี๋ยวป้าย <laughs> เดี๋ยวป้าย <laughs> ทุกคนในป่าแห่งนี้จะพูดความจริงเสมอ ใครบางคน ทางด้านล่างจะเป็นทางไปสู่ทางออก ไปสู่ทางออกจากป่าส่วนทางด้านซ้ายไปแล้วตาย ซ้ายนี่ตายด้านล่างออกจากป่า เฮ้ยออกจากป่ากันดิไหนดูสิ มีอะไรอ่ะ ไม่มีอะไรวะไม่มีนะ สู่ความเบิงว้างอันไกลโพ้น อ้าว <laughs> มึงบอกกูว่าข้างล่างไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวไปข้างบนไปข้างบนข้างบนมีอะไรอ่ะ เฮ้ยกล่องอะไรอ่ะ โบเป๋อ้าวโทษถังกระมังไม่มีอะไรเลย ฮะ อะไรอ่ะ อะ <laughs> มันคืออะไรอ่ะ ไปถ้าตายจริงฮะคือเราไปถ้าตายจริงฮะตะกี้ ตอนนี้คือมันไม่มีอะไรอ่ะโบเบ๋อ่ะ เฮ้ยมันต้องมียาวิเศษดิ มันต้องมีวิธีออกไปจากที่นี่ ไปถ้าตายใช่ไหมน้ำปลาทางนี้ นี่เป็นคุ้นๆเนี่ยทำอะไรได้บ้าง อ๋อนี่ไงเราก็เดินระวังระวังดิเออนี่ไงโถเอ้ย เฮ้ย เจ้าเป็ดน้อยอารวาสแกบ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  ต่อสู้หรือหลบหนีต่อสู้ โจมตีกระบวนท่าไม่มีสิ่งของไม่มี โจมตีเป็ดน้อย เฮ้ย ฟันไปหนึ่งทีโดนไป72ไบรอันดับอนาถ ไอ้บ้า ไอ้เป็ดบ้า บ้า <laughs> โอ้โหตีดอกเดียวกูตายเลย งั้นหลบหนี ไบรอันเป็นพาราบ <laughs> เป็นพาราบไปละไม่สู้เฮ้ยนี่ใครอะใส่แว่นด้วย1 บวก 1 เท่ากับ 2ฮะ1 บวก 1 เท่ากับ 2 <laughs> บอกทำไมวะ คืออะไรอะ เฮ้ยนี่กอง <laughs> กองหิน อะไรวะเนี่ย มันไปตรงนี้ต่อฮะ เฮ้ย checkpoint ที่ก้อนหินสีเทาทุกก้อนจะมีสวิตช์อยู่ จะมีก้อนเดียวที่เป็นสวิตช์เปิดประตู หากกดถูกเจ้ารอด หากกดผิดเจ้าจะโดนระเบิดตาย ขอให้โชคดี เฮ้ย มีสวิตช์เดียวเท่านั้นที่จะรอด ผมชอบเลข3ผมชอบเลข3แล้วก็ทางนี้มีสวิตช์เดียว กดเลย อ่ะ กด จริงสิ แน่นะ ถามมากรำคาญเว้ย แค่นี้ก็อารมณ์เสีย จะไปไหนก็ไปเลยไป อ้าว เฮ้ย หินมันไม่ชอบคนอารมณ์ร้อนนะ <laughs> ขอโทษ ทำไมฮะ จริงสิ แน่นะ แน่แน่ โอ้ระเบิดอ่า มาครั้งที่สองกด จริง แน่ โลกก้อนที่สองก็โดน บ้าบอกะละมังถ้วยชาม ก้อนแรกแล้วก้อนสุดท้ายแล้วต้องรอดแน่นอน แน่ <laughs> รอดแน่แน่ ทำไมไม่รอดสักก้อนเลยวะ เฮ้ย เอาเฮ้ยจะเป็ดอาละวาด สู้หรือหนีวะรอบนี้มันจะมีพลังเหมือนเดิมปะวะ เฮ้ยต้องลองไฟทักอีกหนึ่งตาไบรอันสู้มัน สิ่งของเรามีไม่ใช่เหรอเอ้ยยาเราไม่มีเอ้ายาอยู่ไหน เอ้ายาเราไปไหนวะ โจมตี สู้เว้ย 75
เหมือนเดิมดับประดาษ 4,000 กว่า
อะไรวะแล้วจะไปไหนต่อวะเอ้ยเจอมึงอีกอะ หลบตรงนี้กูไม่สู้ หินนี่ก็ชนแล้วก็ล้มใช่ไหมชิปไปได้ไหม
เออ
มันต้องมีหินสักที่สินะผมเดามันต้องมีหินอยู่สักที่หนึ่ง ที่เราผ่านมามันต้องมีหิน เฮ้ย หลบหนี นี่ไง โบเบ เอาสวิตช์กดเน่จื้อ แน่นอน ปิ๊กปองเจ้ารอดตายประตูเปิดแล้วโอ้โห ไอ้บ้าเอ้ยมาอยู่สักไกลเชีย ขวางทางเอ้ย เป็ดไม่สู้หลบดิโอ้โหโปรดอะไรก็ตีทุกที่เลยเป็ดมึงก็ไม่น่าอันตรายขนาดนี้ damage มึงแรงมาก อะไรอะ สู่ความบอกว่าอันไกลโพ้น มือ เราจะไปไงอะ
เออ
เฮ้ยกับเราไม่ได้โอ้
หลุมบ้าหลุมบ่อเคลื่อนที่ได้
อะไรเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย สับลอกว่ะ
เฮ้ยผ่านเว้ย
ผ่านเว้ยผ่านเว้ย เฮ้ยประตูมี2ทาง1 บวก 1 เท่ากับ 2ประตูที่2ครับไป อะไรเนี่ย จบ <laughs> ตัวเดียวตัวเดียวกูก็ตายแล้วมา5ตัวกี่ตัวเนี่ย6ตัว นี่นะครับผม ไอ้ไบรอันเพชรปาลาบชิบหายหนีไม่พ้น ไบรอันดับอนาถ <laughs> มามันไปประตูซ้ายแล้วกันนะ ทางซ้ายไปทางซ้ายเฮ้ย ได้รับระเบิด1ลูกเยี่ยม เฮ้ยใครเนี่ย พ่อค้ารับซื้อของ ข้ารับซื้อระเบิดในราคา1 ล้านบาท ด่วน ข้ารับจำนวนจำกัด ไม่ขาย มาคุยกับข้าแล้วไม่ขายให้ข้าเหรอ ไว้อยากขายก็กลับมาแล้วกันนะ ไม่ขาย ไหน ไหนลองสู้ดิต่อสู้ สิ่งของนี่ไงระเบิดพวกมึงเอาระเบิดไปกิน นี่ <laughs> ไบรอันได้รับชัยชนะได้รับ EXP 6 EXP เย้ ไงล่ะดีนะที่ไม่ขายระเบิดให้ปะโททั้งเฮ้ยสาวแว่น ใครบางคนหากเดินกลับไปข้างล่างจะมีหีบสมบัติรอเจ้าอยู่ เขาบอกว่าคนที่นี่พูดความจริงฮะ เฮ้ยได้ไง โบเบ๋อ้าวมีจริงแต่ไม่มีอะไรเลย อะไรเนี่ย โอ้ แล้วของกูหมดแล้วไงอ่ะตีเท่านี้เท่าที่มีแล้วกันเอาไปได้
นี่แน่คันไหมพวกมึงคันเปล่าคันบ้างไหม
ไม่พอพูดความจริงแต่ก็ไม่น่าเชื่อทุกครั้งไปหรอก นี่เราเธอพูดจริงนะแต่เราไปทางซ้ายแล้วกัน เย้ checkpoint เราออกมาแล้ว โอ้โหกูจะผ่านมาได้ เฮ้ยสูอะไรวะเนี่ย หลงป่า <laughs> <laughs> มึงเพิ่งเดินได้สองก้าวมึงลงป่าแล้ว ทางนี้ทางนี้ไปทางนี้ไปทางนี้ไปทางนี้ป่าแล้วป่าอย่าไปถ้าป่าเล็กๆนี้ป่าเล็กๆน่ารักน่ารักนี่ไงผ่านไปได้แล้วเฮ้ย อ้าว เฮ้ย บ้านใครตกนะ <laughs> อะไรวะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมีบ้านนี้ฮะ เฮ้ย หยุด ทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึก <laughs> เจ้าถูกจับแล้วข้อหาทำลายทรัพย์สินบ้านเมืองแถมยังนำหลักฐานไปซ่อนในน้ำ ข้ามีภารกิจไปช่วยเจ้าหญิง ไม่มาจบลงเพียงเท่านี้หรอกเว้ย ปล่อยเขาไปแต่นะแต่เอง จะร้องไห้แล้วอ่ะ แต่เองเชื่ออะไรของมึง <laughs> มาไฟกันดีกว่าไอ้หนู <laughs> ทหารแบกปูนไปโบก <laughs> ทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึกอารวาส ต่อสู้ กระบวนท่าไม่มีสิ่งของไม่มี ถ้างั้นก็โจมตี ย่อ ศูนย์อ้าวเฮ้ย41อ้าวเดี๋ยว ไงล่ะไอ้หนู ตีไม่เข้าว่ะหลบหนีดิ ชิบหายหนีไม่พ้น อ้าว อีกแล้วเดี๋ยวตบคว่ำเดี๋ยวสู้ดิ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 ตีตีไปตีโอ้โหตีไม่เข้าเลยมึงอยู่ไปเพื่ออะไรฉันอยู่ไปเพื่ออะไร สู้ตีไงเผื่อเข้าสักลูกหนึ่งคันไหมมึงคันบ้างไหม มันไม่คันเลยเว้ยไปคันให้เราหน่อยดิไปอันตัดไปไปอัน คันสักนิดนึง อ้าว ดับอนาถไบอัน เอื้อ ลาก่อน <laughs> งั้นเราก็อย่าไปชนบ้านหลังนี้ฮะเดี๋ยวเราจะโดนเข้าบ้านไม่ได้โอเคเดี๋ยวเข้าหมู่บ้านไม่ได้ไปฮะสบาย นี่ไม่ไงไม่เจอ ความลับของเกมนี้คือห้ามกินยาพิษเด็ดขาดเพราะอาจตายได้ อันนี้มีคนฮะไป ชาวบ้านชาวช่อง สวัสดีเน่ ท่านคงเป็นคนต่างแดนมีอะไรช่วยไหม ทำไมเมืองที่แห้งแล้ง ดันมีเสียงคลื่นทะเล ลาก่อน ถามดิ ทำไมเมืองที่แห้งแล้งนี้มันถึงมีเสียงคลื่นทะเลอ่ะ อ๋อ จุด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  เอาไว้ให้ควายถามไงอ่ะ <laughs> ไอ้นางโง่ โดนด่าเลยอะ ไม่มีกำลังใจมีชีวิตต่อไปแล้ว อ้าว เฮ้ยทำไมมึงท้อขนาดนี้วะไบอันมึง <laughs> โดนด่านิดโดนด่าหน่อย มึงท้อมึงตาย ลาก่อน โอเคไม่คุยฮะไปฮะไปต่อ เฮ้ยมีผู้หญิงข้างหน้า ก่อนจะผ่านไปข้ามีเรื่องซีเรียสจะถามเจ้า คิดยังไงกับเพลงประกอบฉากของเมืองนี้เหรอ ก็ พอดีนะ ว้าว แต่ข้าไม่ชอบเพลงนี้ว่ะ เจ้าตอบไม่ถูกใจข้าอย่าอยู่เลย กงเล็บคนอกหักพิฆาต <laughs> เมืองนี้ทำไมปิดใจโกไม่ถูกใจกันนิดใจหน่อยตาย เฮ้ยทำไมผิดใจนิดผิดใจหน่อยต้องฆ่ากันด้วยวะไม่เข้าใจจริงๆเลย ไปดิ โคตรกากในเพลงเนี้ย โคตรกากบอกเลย <laughs> ข้าคิดเหมือนกันเนาะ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  ถูกใจนายเอิญถูกใจวันนายโชคดีเด้อ อ้าว ดีเหมือนกัน เฮ้ยบ้านใครเนี่ย เฮ้ยกล่อง ได้รับยาพิษบอกว่าห้ามกินอันตรายประตูล็อกอ้าว เฮ้ย อ้าว อ้าวเดี๋ยว อ้าว <laughs> ห้องปิดตาย ลักษณะงานนี้ ยาวิเศษกับยาพิษ ต้องฆ่าตัวตายงั้นเหรอ โอเคครับสำหรับ part นี้เดี๋ยวขอพอไปที่ก่อนแล้วกันเราอยู่ที่หมู่บ้านอะไรครับเป็นทะเลทรายหรือเปล่าฮะจำชื่อไม่ได้ ซึ่งคนในหมู่บ้านนั้นก็ อะไรอ่ะ ยังไม่เข้าใจเลยฮะโอเคฮะ เดี๋ยวเราจะมาต่อกันใน part หน้านะครับผมสำหรับ part นี้ก็หากใครถูกใจชอบใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ใน part หน้าสำหรับวันนี้ อย่าลืมกินไก่ทอด สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไปละ เหนื่อยใจกับมัน